วันนี้ผมเป็นจิเรนนะครับสู้กับธานอสนะครับโอ้ยไม่ ต่อยกูปะล่ะต่อยกูปะล่ะเออผมชอบเตะต่อยวะผมชอบแบบเตะต่อยมากกว่าโอ้ อันนี้การจมดินไม่ใช่บั๊กนะครับเกมนี้การจมดินไม่ใช่บั๊กของเกมนี้ มันเป็นอยู่แล้ว เป็นบ่อยด้วยเป็นมากกว่าสองรอบเป็นมากกว่าเป็นมากกว่าห้ารอบครับ โอ้ โอ้ย อืม ไม่ไม่ไม่ ลุมเหรอจะลุมเหรอจะลุมเปล่าลุมลุมอ่ะจะลุมเหรอจะลุมลุมไม่ได้มันมึงมึงต้องอย่าลุมดิเออ ไอ้ครับไอ้ชนะเลยชนะชนะ ชนะมันจะชนะผมได้แค่รอบเดียวนะครับผมก็ชนะมันได้แค่รอบเดียวเท่านั้นเองนะครับ ถ้าชนะแล้วก็จบเลยนะครับ เอาแล้วจิเรนสู้สู้กับ ไม่สู้กับ ธานอส จิเรนชนะแน่นอน ไม่ ปิดจ็อบปิดจ็อบเรียบร้อย ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็ เออ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ เดี๋ยวปิดคลิป ปิด